โรคชิคุนกุนยา มีแนวโน้มระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เตือนเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าโรคชิคุนกุนยา หรือโรคไข้ปวดข้อยุงลาย มีแนวโน้มระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกอีกครั้ง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศที่มีความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคครั้งนี้มีถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ประเทศ และจะมีประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านคน นับแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรคชิคุนกุนยาแพร่ระบาดหนักบนเกาะเรยูเนียน มายอต และมอริเชียส ในมหาสมุทรอินเดีย และกำลังแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆ เช่น มาดากัสการ์ โซมาเลีย เคนยา และเอเชียใต้ ในยุโรปโดยเฉพาะในฝรั่งเศสที่ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกือบ แปดร้อย ราย ซึ่งติดเชื้อมาจากนอกประเทศ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าศรีลังกา บังกลาเทศ อินเดีย พบการแพร่ระบาดของโรคชิคุนกุนยาแล้ว ส่วนมณฑลกวางตุ้งของจีน เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ติดเชื้อแล้ว สองพันหกร้อยห้าสิบแปด ราย อีกทั้งยังมีการแพร่ระบาดที่กรุงปักกิ่ง ที่มีคำเตือนว่าแนวโน้มของการแพร่ระบาดของโรคเพิ่มขึ้น เป็นผลจากที่ประชาชนมีการเดินทางระหว่างประเทศที่มีมากขึ้น ฮูเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ เพิ่มการเฝ้าระวัง และให้ประชาชนป้องกันตัว เช่นเดียวกับการป้องกันจากการเป็นโรคไข้เลือดออก อย่างไรก็ดี ยังไม่มีรายงานการแพร่ระบาดของโรคชิคุนกุนยาในไทย เหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ในชั้นนี้ ฮูยังไม่รับรองวัคซีนป้องกันโรคชิคุนกุนยา แต่หน่วยงานด้านสาธารณสุขของแคนาดากำลังจะทบทวนการให้ใบอนุญาตการผลิตวัคซีนให้กับบริษัทผู้ผลิตยาที่มีชื่อเสียง จากการที่มีรายงานว่าจะมีการแพร่ระบาดของโรคนี้ในภูมิภาคอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.